สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวิชิต PBX วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนระบบโทรศัพท์ให้กับลูกค้า ร้านเม้งอะไหล่ยนต์ ตู้เดิมของลูกค้าจะเป็นรุ่น Panasonic KX-T30810 ลูกค้าได้แจ้งเสียมาว่าไม่สามารถโทรออกได้ ลูกค้าเลยต้องการจะเปลี่ยนตู้ใหม่ เพราะตู้รุ่นนี้ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตู้เดิมออกก่อน เพื่อที่จะได้ยึดตู้ใหม่เข้าไป ตู้ใหม่ที่ลูกค้าสั่งซื้อมานะครับ จะเป็นรุ่น Panasonic KX-TES824 ขนาดระบบ 3 สายนอก 8 สายใน มาดูภายในกล่องเลยครับผมว่ามีอะไรมาให้บ้าง มีคู่มือการใช้งานพร้อมแผ่น CD แบบยึดตู้ สายไฟ AC และก็ตู้ TES 824 1 ตู้ เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยครับ
แขวนเลยใช่ไหม
ครับผม ผมได้ทำการยึดตู้ใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นำสายภายในและสายภายนอกมาเข้าตู้สาขาเรียบร้อยแล้ว การโปรแกรมระบบนะครับ ผมจะทำการโปรแกรมผ่านพอร์ต USB ติดตั้งและเซตโปรแกรมระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบสามารถใช้งานได้ปกติ ชุดนี้ผมใช้เวลาในการติดตั้งโดยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ สนใจจะเปลี่ยนระบบ PBX ใหม่ หรือเรียกช่างเข้าไปตรวจเช็คระบบ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ช่องทางในการติดต่ออยู่ใต้คลิปเลยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ